มาทำขนมราครับทำกินเอง โดยน้องเหมยของเรา
ไม่มายืนทางนี้
เหนื่อยมอง
ทางโน้นนี่
แม่ผิดนะ
มาขนมรา โดยคุณแม่และคุณน้องเหมย จัดไปเร็วกระทะร้อนแล้ว
มันยังไม่เป็นอันนี้เลยอ่ะ
เห็นแล้ว แม่ก็วนไปเรื่อยๆเอาเท่านั้นแหละ
นี่ ขนมราบ้านๆ
ลาก่อย ลาก่อย
ขนมราหรือขนมอะไรกันแน่เนี่ย
ขนมลาก่อน
มันต้องมีอะไรอัดเนาะ
ไม่มันน้ำแป้งมันน้อย
โอ้ยน่าสงสารขนมรากลายเป็นขนมอะไรกัน
เอามือออก
อะไรมาห้วยอะไร
หมุนดิหมุนไปด้วย
ขนมลาสูตรโบราณ โบราณมาก
สูตรเมื่อวานโบราณไว้ก่อน
นี่ครับใช้โบราณ ใส่แก้วยาพลาสติกเจาะรู อุปกรณ์ไม่มี อันแรกมันจะไหม้ก่อนแล้วนะ
กระจายหน่อย
<laughs> สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำ
มันอันเนี้ย
ไม่เหมือนกันเลยนะจ๊ะ
อย่าให้มันออกนอก
ดู
น้ำมันเยอะเกิน
คนลูกอยากกินขนมลา ลงทุนทำเอง ไม่อยากไปที่ภาคใต้นะสั่งมา ทำเอง น่าสงสาร
กระจายกระจายนะ กระจายกระจายนะ ฝั่งนั้นยังไม่มี
ขนมลาก่อนไม่ทำอีกแล้ว
ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย
ทดลองไง
อ๋อคำทดลอง
ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
เป็นการทดลองนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ใครที่แนะนำก็แนะนำให้นะครับมีอุปกรณ์อันไหนที่พอประยุกต์ได้แอพพลายได้ก็ แนะนำมาหน่อย นี่หาอุปกรณ์เท่าที่มีครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ บายเชฟเหมย แห่ง บ้านเลยนะสว่างใต้
ไม่ต้องไม่ต้อง
อย่าเอาชื่อหนูลงเฟซบุ๊กนะ ไม่อยากให้ใครรู้จัก ว่าเป็นลูกพ่อ
ลูกแม่ก็ได้เป็นลูกแม่ก็ได้เป็นลูกพ่อ โอเค นี่ตอนลอกใช่ไหม ตอนลอกออกจากกระทะ
ไม่ชิมอ่ะ
ปกติเขาจะม้วนนะอันนี้ม้วนได้ไหม อ๋อจะพลิกก่อนเหรอโอ้โห ลำบากจังเนาะอยากจะกิน สิ่งที่ได้ ออกมาเป็นอย่างนี้นี่เอง จบไหมครับทุกคน พอกินได้พอไปวัดไปวา
นี่ไฮไลท์มันอยู่